หดหู่ผัวฉุนไล่เมียลูกน้อยลงจากรถทิ้งเดินถนนตำรวจจอดช่วยอึ้งมีเงินติดตัว4 บาทเมื่อวันที่ 11 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ Facebook สถานีตำรวจภูธรไชยวานจังหวัดอุดรธานีได้โพสต์เรื่องราวของสามีทะเลาะกับภรรยาก่อนปล่อยภรรยาและลูกทิ้งกลางทางระหว่างนั้นพันตำรวจโทณัฐคำก้อนรองผู้กำกับปสภ.ไชยวานพร้อมด้วยดาบตำรวจเลิงนารินชาวดอนออกตรวจเยี่ยมประชาชนและป้องกันเหตุในพื้นที่ตำบลคำเลาะปรากฏว่าเจอสองแม่ลูกกำลังเดินไปตามถนนมุ่งหน้าเข้าอำเภอไชยวานพันตำรวจโทณัฐจึงได้จอดรถสอบถามเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากมีเพียงแม่และลูกสาวเดินกันเพียงแค่2คนวันเกิดเหตุร้ายผู้เป็นแม่ที่จูงลูกสาววัยประมาณ5 ขวบแจ้งว่าก่อนหน้านี้ตนและลูกขี่รถจักรยานยนต์มากับสามีโดยจะพากันไปโรงพยาบาลไชยวานเพราะสามีมีนัดไปรับยาโรคปอดกับหมอแต่ระหว่างทางเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงสามีจึงเบรกและจอดรถทันทีก่อนบอกให้ตนและลูกลงจากรถจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปทางอำเภอไชยวานคนเดียวตนและลูกจึงต้องเดินไปเองโดยตั้งใจว่าจะเดินไปให้ถึงโรงพยาบาลเพื่อไปหาสามีพันตำรวจโทณัฐจึงอาสาไปส่งกลับบ้านที่บ้านคำบอนหมู่ที่3ตำบลคำเลาะระหว่างทางได้สอบถามถึงความเป็นอยู่และอาชีพการทำงานผู้เป็นแม่บอกว่ามีอาชีพทำงานก่อสร้างและรับจ้างทั่วไประหว่างนี้ไม่มีงานให้ทำเพราะโควิดกำลังกลับมาระบาดอีกครั้งทางครอบครัวมีเงินเพียง100 บาทใช้อยู่ใช้กินก็แทบจะไม่เหลือด้วยความจำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาลจึงต้องเติมน้ำมันรถ20 บาทตอนนี้เหลือติดตัว4 บาทเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังด้วยความหดหู่เมื่อถึงบ้านก็พบสภาพบ้านที่มีฐานะยากจนพันตำรวจโทณัฐและดาบตำรวจเลิงนารินจึงมอบเงินส่วนตัวให้สองแม่ลูกจำนวนหนึ่งและบอกชาวบ้านให้ช่วยกันดูแลยุคของแพงชาวบ้านก็ลำบากจึงช่วยเท่าที่พอจะช่วยได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ